กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้นะครับเป็นการรายงาน แผนปฏิรูปประเทศนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งทั้งสองเล่มเนี่ยต้อง ต้องบอกว่าทางสภาพัฒน์ทำมาได้ด้วยสวยงามนะครับแต่ว่าเรื่องเนื้อหาเนี่ยผมยัง มีปัญหาอยู่นะครับ ผมชี้ปลายเกี่ยวเรื่องระบบสาธารณสุข เรื่องทรัพยากรน้ำเรื่องการเหลื่อมล้ำนะครับแล้วเรื่องการปฏิรูประบบบริหารงบประมาณนะครับ ด้านสาธารณสุขนะครับด้านสุขภาพเนี่ยนะครับ ในแผนปฏิรูปนะครับที่สิบของระบบสุขภาพเนี่ยบอกว่ามีเป้าหมายให้บรรลุในปีหกห้า คือรายจ่ายสุขภาพรัฐที่เหมาะสมนะครับอันนี้ผมดีใจนะครับเพราะว่าปีที่แล้วผมได้อภิปรายว่า งบประมาณภาครัฐ ที่เกี่ยวกับระบบสุขภาพที่เหมาะสมเนี่ยคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งท่านก็เอามาใส่ในรายงานฉบับนี้นะครับแต่ ในข้อเท็จจริงนะครับก็คือว่า ทางรัฐบาลนี่ไม่ไม่ได้เข้าใจเลยนะครับว่านี่คือเป้าหมายนะครับเพราะระบบสาธารณสุขตอนนี้เนี่ยงบสาธารณสุขในปี หกห้าเนี่ยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท นะครับเทียบเป็นเงินกับงบประมาณปีหกสี่นี่คือ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยังห่างไกลจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกมากนะครับนี่คือประเด็นที่ต้องให้ความสนใจนะครับแล้วก็ ที่เหมาะสมก็บอกว่าไม่น้อยกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อันนี้ก็เรียกว่ายังห่างไกลนะครับ ประเด็นคืองบต้องมากขึ้นนะครับแต่เงินก้อนเดียวกันเนี่ยนะครับผมจะพูดในเรื่องของการบริหารจัดการ งบประมาณของภาครัฐ ที่ให้เกิดความเหมาะสมเงินมี ไม่เรียกว่า ไม่น้อยไม่มากนะครับแต่ว่าการใช้จ่ายอย่าง เหมาะสมนะครับถือว่ามีเรื่องสำคัญของรัฐนะครับ ประเด็นที่สองนะครับคือว่า เรื่องของระบบสุขภาพนี่นะครับเรายังเห็นนะครับว่าปัญหาของโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยยังขาดแคลน ประชาชนยังล้นเตียงนะครับคือไปที่โรงพยาบาลไหนนะครับก็ทางอีสานนี่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเตียงคนนอนระเบียงอะไรต่างๆแต่ดีนะครับอีสานนี่ยังนอนระเบียงนะครับ แต่ว่าไม่มีการปฏิเสธคนไข้นะครับ คือไม่มีบอกว่าเตียงเต็มเหมือนกรุงเทพนะครับคือ ผมอยู่ในโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ คนไข้มาเท่าไหร่มาจำนวนเท่าไหร่เรารับหมดนะครับเพราะว่านี่คือเอ่อ สิ่งที่เราทำกันมาตลอดในการบริการบริการประชาชนนะครับ แต่ว่า รพสตนะครับก็ยังไม่เพียงพอเหมือนกันนะครับงบฟิกคอร์สอะไรต่างๆมากมายจะสร้างตึก นะครับสำนักงบก็ให้เฉพาะตัวตึก นะครับงบอุปกรณ์การแพทย์งบ อื่นๆเตียงเติงไม่มีนะครับงบบุคลากรไม่มีนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำไงครับรพสตก็ขาดโรงพยาบาลก็ขาดนะครับ ก็ต้องไปทำผ้าป่านะครับซึ่งอันนี้ก็เรียกเรียกเป็นประจำนะครับของระบบสาธารณสุขเราคือผ้าป่านะครับในการแก้ปัญหาแต่ที่น่าเสียใจนะครับคือว่า เงินที่เราไปใช้อย่างอื่นนะครับ ที่จำเป็นน้อยกว่ากลับไปใช้ เอ่อเรียกว่าเสียดายงบประมาณนะครับผมไม่อยากจะบอกนะครับว่า สิ่งที่จำเป็นมากกว่าคือเรื่องระบบสาธารณสุขระบบพวกนี้นะครับผมมองว่า ยังมี สิ่งอื่นที่จำเป็นน้อยกว่าไม่ว่าจะเรื่องของกลาโหมหรืองบบางทีงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับชิมช็อปใช้งบคนละครึ่งเนี่ยนะครับถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ว่าจำเป็นกว่าเตียงกับ สิ่งที่จำเป็นกับระบบสาธารณสุขไหมผมว่าเทียบเท่าไม่ได้นะครับ ก็เสนอนะครับในการจัดสรรงบประมาณนะครับในการบริหารเรื่องของแผนให้ได้มากขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณนะครับส่วนระบบการปฏิรูประบบสาธารณสุขอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เข้ามาในรายงานฉบับนี้นะครับก็คือว่า งบในการ บริหารสาธารณสุขเนี่ย จะต้องลดส่วนกลางลง แล้วก็เพิ่มเพื่อเอาเงินเนี่ยไปเพิ่มในส่วนบริการนะครับ หลายคนบอกว่า กระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยนี่ อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เช่นเดียวกันครับกระทรวงศึกษาธิการก็เช่นเดียวกันก็อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทำไงเราจะลด ส่วนกลางลงให้เป็น smart and small นะครับโดยใช้ประสิทธิภาพให้มากขึ้นนี่ที่สิ่งที่ท่านจะต้องทำในแผนยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศนะครับว่า เราจะลดส่วนกลาง ลงยังไงเพื่อจะเอาเงิน ที่มีอยู่น้อยมีอยู่จำกัดเนี่ย ไปให้ประโยชน์ที่มากกว่าในส่วนพื้นที่เช่นครูที่ไม่ได้สอนเนี่ยนะครับ อาจจะมากกว่าครูที่ได้สอนนะครับซึ่งตัวนี้งบในการจัดการมันควรจะน้อยกว่านี้ควรจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับซึ่งนี้คือสิ่งที่ทาง คณะกรรมการในเรื่องของการบริหารแผนปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะต้องไปคำนึงถึงนะครับคือการลดส่วนกลางเพิ่มส่วนพื้นที่ลงนะครับ แล้วเรื่องของการปฏิรูประบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแล้วก็แผนปฏิรูปแผนยุทธศาสตร์ชาติเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบนะครับอันนี้นะครับผมก็นำเรียนว่า ความเหลื่อมล้ำเกิดจาก ระบบชลประทานนะครับคนอีสานระบบชลประทาน ที่ผมจำได้คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับระบบชลประทานของพื้นที่ แต่ภาคกลาง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ภาคอีสานแปลตามน้ำเลยนะครับ น้อยกว่าภาคกลาง สามเท่านะครับนี่คือความเหลื่อมล้ำ ทำไมเราไม่ให้น้ำ กับคนอีสานนะครับก็จะทำให้ เรื่องแจกเงินเรื่องอะไรไม่ไม่สำคัญเท่าเรื่องของการให้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยถือว่าต้องเป็น priority แรกๆถึงว่าความสำคัญแรกๆที่รัฐจะต้องมาจัดการโดยการที่จะให้การเพิ่มระบบชลประทาน ในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ ขาดแคลนกว่าคนอื่นก็คือระบบชลประทานเนี่ย ให้อีสานก่อนได้ไหมเพิ่มเงินให้ตรงนี้ก่อนได้ไหมในให้ให้เขาทัดเทียมกับภาคอื่นๆก่อนได้ไหมภาคอื่นก็อาจจะต้องน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็การปฏิรูปประเทศเรื่องของการปฏิรูประบบงบประมาณนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ระบบชลประทานบางทีเราเอ่อ ยังมีความจำเป็นถนนในชนบทมีความจำเป็นระบบสาธารณสุขมีความจำเป็นแต่เรา ไปให้น้ำหนัก โครงการเมกะโปรเจกต์ อี อี ซี รถไฟฟ้ารถความเร็วสูง โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับก็นำเรียนด้วยความเคารพว่า ดุลยภาพในการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยจะต้องมีระหว่างการพัฒนาชนบทกับการพัฒนาในเมืองนะครับและชนบทเนี่ยนะครับในอนาคตก็จะเป็นตัวสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศนะครับก็นำเรียนว่าท่านต้องทำแผนในการบริหารจัดการงบประมาณ เพื่อให้เกิดดุลยภาพในการพัฒนาประเทศระหว่างชนบทกับเรื่องของเมกะโปรเจกต์หรือความสามารถในการแข่งขันให้มีความเหมาะสม ขอบคุณครับ